ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของบทความผู้เขียนอยากให้คุณลองนึกถึงความสุขในแบบฉบับของคุณเองว่ามันมีหน้าตายังไงมันเป็นภาพแบบไหนและอะไรบ้างที่จะนำความสุขมาให้คุณหลายคนอาจจะมีลิสต์ในใจว่าความสุขคือการที่ชีวิตประสบความสำเร็จได้ทำอาชีพที่ตัวเองรักมีรถหรูมีบ้านหลังใหญ่มีตำแหน่งงานที่ใหญ่โตหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเมื่อตั้งเป้าหมายความสุขไว้ว่าฉันจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อฉันได้สิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจนั่นก็หมายถึงคุณต้องรอคอยไปจนกว่าคุณจะได้สิ่งที่ต้องการมาคุณถึงจะได้สัมผัสกับความสุขและมันหมายถึงคุณกำลังพึ่งพาความสุขภายนอกซึ่งคนที่เป็นเช่นนั้นมักจะรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตได้ง่ายหรือมักจะรู้สึกว่างเปล่าเพราะมันเหมือนมีบางอย่างที่ขาดหายไปและยังหาไม่เจออยู่ตลอดเวลาในบทความนี้จึงอยากแนะนำให้คุณลองเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตแบบไล่ล่าตามหาความสุขจากภายนอกแล้วหันมาปลูกความสุขให้ตัวเองด้วย5วิธีดังนี้ 1. ฝึกสมองให้ไวต่อเรื่องทางบวกมากกว่าเรื่องทางลบ เป็นธรรมชาติของสมองมนุษย์ที่มักจะไวต่อเรื่องทางลบและมักจะจดจำความผิดพลาดได้มากกว่าเรื่องที่ทำได้สำเร็จเพราะโดยสัญชาตญาณแล้วมนุษย์ต้องเอาชีวิตรอดจากภัยอันตรายต่างๆซึ่งกลไกนี้มีมาตั้งแต่ยุคโบราณและบ่อยครั้งมนุษย์ก็รอดชีวิตมาได้เพราะจดจำความผิดพลาดรวมถึงการคิดในแง่ร้ายเช่นครั้งที่แล้วถูกเสือกัดที่ขาต่อมาจึงย้ำจำแต่ภาพที่ตัวเองวิ่งช้าจนถูกเสือกัดและกลัวที่จะเข้าไปในป่าตามลำพังเหมือนครั้งที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันภัยอันตรายมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วโลกปลอดภัยมากขึ้นดังนั้นหากต้องการที่จะมีความสุขคุณก็ต้องฝึกสมองให้ทำงานแตกต่างไปจากความเคยชินตามธรรมชาติโดยฝึกให้สมองไวต่อเรื่องทางบวกมากกว่าเรื่องทางลบเช่นทบทวนเรื่องที่อยากจะขอบคุณทุกคืนก่อนนอนเขียนสิ่งที่ทำสำเร็จในวันนั้นออกมานึกถึงเรื่องที่ครั้งหนึ่งมันเคยทำให้คุณรู้สึกแย่แต่พอผ่านมันมาแล้วกลับทำให้คุณมีทักษะบางอย่างเพิ่มขึ้นมา 2. สร้างกัลยาณมิตรแล้วรักษาความสัมพันธ์กับพวกเขาเอาไว้ปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดระดับความสุขของมนุษย์ได้ก็คือความสัมพันธ์ซึ่งการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่มี mindset ดีๆหรือมีพลังบวกจะช่วยเพิ่มความสุขให้กับคุณตรงกันข้ามการที่คุณขัดแย้งกับคนอื่นๆหรือเลือกคลุกคลีกับคนที่มี mindset บิดเบี้ยวปล่อยพลังลบออกมาก็จะทำให้คุณพบเจอกับความสุขได้ยากขึ้นอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ที่ดีก็คือความสัมพันธ์ในแบบที่เกื้อกูลกันและกันดังนั้นหากคุณได้พบเจอผู้คนที่ดีกับคุณช่วยเหลือคุณคุณเองก็ควรเป็นกัลยาณมิตรที่เกื้อกูลพวกเขาด้วยเช่นกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนแต่หากคุณยังไม่เจอกัลยาณมิตรก็ขอแนะนำให้คุณเลือกพาตัวเองไปยังที่ที่มีโอกาสได้พบเจอกับผู้คนที่ดีเช่นคอร์สพัฒนา Spiritual หรือการปรึกษาพูดคุยกับนักจิตบำบัดก็ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการได้พบเจอกัลยาณมิตรด้วยเหมือนกันเพราะนักจิตบำบัดจะถูกฝึกมาให้มีคุณลักษณะของกัลยาณมิตรที่เกื้อกูลผู้รับการทำจิตบำบัดและช่วยคลี่คลายความทุกข์ในใจ 3. อยู่กับปัจจุบันแล้วดื่มด่ำกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในตอนนี้ หลายครั้งคนเราก็มักจะรู้สึกว่างเปล่า ซึ่งมันทำให้ไม่มีความสุขและบ่อยครั้งคนเราก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงรู้สึกว่างเปล่าทั้งที่ชีวิตก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น เช่นไม่ได้มีความพิการไม่ได้เป็นคนไร้บ้านไม่ได้ตกงานขาดรายได้สาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดจากการจมอยู่กับประสบการณ์ในอดีตทำให้เกิดความรู้สึกทางลบต่างๆ โดยเฉพาะความรู้สึกผิดความเสียดายทำให้ไม่สามารถมูฟอนออกจากอดีตได้ หรือการวิตกกังวลกลัดกลุ้มเกี่ยวกับอนาคต เพราะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงความรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้มักนำไปสู่ความวิตกกังวล โดยใช่เหตุ ดังนั้นคุณควรฝึกตัวเองให้สามารถโฟกัสอยู่กับช่วงเวลาในปัจจุบันและมองหาสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในตอนนี้ เพราะปัจจุบันเป็นเวลาเดียวที่เป็นความจริงและคุณสามารถควบคุมจัดการทุกอย่างได้ เพียงแค่ลงมือทำโดยคุณอาจจะใช้วิธีฝึกหายใจทำสมาธิทำบอดี้สแกนเพื่อให้ตัวเองสามารถโฟกัสกับปัจจุบันได้มากขึ้น ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการทำจิตบำบัดด้วยตัวเองแบบหนึ่ง 4. เน้นการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากกว่าที่จะเน้นการประสบความสำเร็จ คนที่ตั้งเป้าหมายการประสบความสำเร็จเอาไว้อย่างยิ่งใหญ่ เช่นต้องเป็นข้าราชการระดับสูงต้องมีเงินในบัญชีหลักล้านต้องชนะรางวัลระดับประเทศต้องซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถหรูขับในทางหนึ่งมันก็ดีที่คุณสามารถสร้างเป้าหมายชีวิตขึ้นมาเป็นแผนที่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ตามต้องการ แต่ในอีกทางหนึ่งคุณอาจต้องทบทวนให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือเป้าหมาย หรือมันคือเงื่อนไขของการมีความสุขกันแน่หลายคนรู้สึกท้อแท้ว่างเปล่า หรือหดหู่ เพราะมีเป้าหมาย แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่บรรลุเป้าหมายสักทีในขณะที่การเป็นคนที่มีคุณค่านั้นไม่ต้องรอจนถึงวันที่ประสบความสำเร็จก็มีคุณค่าได้เพราะทุกคนมีคุณค่ามาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แม้ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่สังคมคาดหวังคุณ ก็มีคุณค่าในตัวของคุณหากคุณกำลังรู้สึกไม่มีคุณค่าขอให้ดึงมันขึ้นมาด้วยการออกไปทำงานจิตอาสา หรือทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆแล้วคุณจะรับรู้ได้ว่าคุณไม่เคยไร้ค่าแม้ว่าคุณจะยังไม่ประสบความสำเร็จ 5. ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง ร่างกายที่ทรุดโทรมจะทำให้คุณรู้สึกหดหู่กับตัวเอง ดังนั้นคุณควรดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอด้วยการนอนหลับให้เพียงพอ และมีคุณภาพกินอาหารที่มีประโยชน์เลือกการออกกำลังกายที่ตัวเองชอบแต่อย่าหักโหมมากเกินไป และดูแลสุขอนามัยของตัวเองให้มีความสะอาด